การกล่าวว่าคนขายพระเครื่องเสียผลประโยชน์ จึงออกมาต่อต้านใส่ความและใส่ร้าย เป็นการสำคัญผิดและเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง เพราะลูกค้าของคนที่มีอาชีพขายพระเครื่อง เป็นลูกค้าในรูปแบบเฉพาะกลุ่ม สินค้าเป็นรูปแบบเฉพาะทางตามความต้องการ การกระทำของคนตื่นธรรม ไม่ได้ส่งผลกระทบในตลาดพระเครื่องแต่อย่างใด อีกทั้งปัจจุบันตลาดพระเครื่องในประเทศไทย มีการพัฒนาไปมากแล้ว การเช่าบูชาพระเครื่องในปัจจุบัน กลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติจำนวนมาก กำลังซื้อหลักเป็นคนประเทศจีน กลุ่มลูกค้าที่บูชาพระเครื่องที่มีราคาแพง คนที่บูชาและสะสมพระเครื่องประเภทนี้ ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย จะเช่าบูชาในรูปแบบนักสะสมของเก่าของโบราณ เก็บพระเครื่องในรูปแบบการลงทุนของเก่า เพราะของโบราณมีคุณค่ามีราคาในตัวเอง เหมือนวัตถุโบราณที่ซื้อขายกันในตลาด คนที่เช่าบูชาพระเครื่องในปัจจุบัน เป็นคนที่เห็นตลาดด้านนี้เติบโตขึ้น จึงได้เข้ามาประกอบอาชีพในด้านนี้ เหมือนกับการขายของฝากประจำจังหวัด ส่วนใหญ่มีการศึกษาและหาความรู้ ทำการปล่อยบูชารูปแบบออนไลน์ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความรู้เสียส่วนมาก ไม่มีใครเขามาอ้อนวอนร้องขอพระเครื่อง ให้ตัวเองได้ในสิ่งนั้น ทำสำเร็จในสิ่งนี้ เหมือนดังที่คนตื่นธรรมทั้งหลายกล่าวอ้างกัน การที่กล่าวอ้างว่าคนขายพระเครื่องสูญเสียผลประโยชน์ ช่วงนี้ปล่อยเช่าบูชาพระเครื่องได้น้อย รายได้หายไปเยอะ จึงได้ออกมาตอบโต้คนตื่นธรรม บุคคลเหล่านี้ขาดความรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน จึงไม่รู้ถึงสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทย พระเครื่องเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยไม่มีก็ได้ ของกินเป็นสินค้าจำเป็นไม่มีกินไม่ได้ ปัจจุบันคนขายของกินยังบ่นว่าขายของไม่ดี สินค้าฟุ่มเฟือยเช่นพระเครื่องไม่มีทางขายดีแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากสถานการณ์ สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบัน ไม่ใช่เกิดจากคนตื่นธรรมทั้งหลาย ดังนั้นการที่มีข้อมูลไม่ครบ ไม่ศึกษาเพิ่มเติมทำให้ไม่รู้เรื่องจริง เชื่ออะไรโดยง่ายผิดหลักธรรมอย่าเชื่อ10ประการ เอาความคิดที่เชื่อว่าเห็นว่ามาวิเคราะห์ ทำให้เป็นการนำไปขยายความแบบผิดๆ เป็นที่น่าตลกขบขันของคนที่รู้จริง เปรียบเหมือนคนตาบอดคำช้าง เพราะเห็นเพียงแค่ส่วนเดียวก็เข้าใจว่ารู้ทั้งหมด สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดที่คนเหล่านี้ ได้กระทำขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะขาดความรู้ความเข้าใจ มีมุมมองที่ไม่ครบในทุกมิติคือ การด้อยค่าวัฒนธรรมไทย อาจส่งผลให้เกิดการทำลายวัฒนธรรม และอาจลุกลามไปถึงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เป็นรูปแบบความเชื่อโบราณของวัฒนธรรมไทย ที่เป็นความเชื่อสืบต่อกันมาจนกลายเป็นวัฒนธรรม สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้เข้ามาในประเทศไทย การที่คนต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อคนไทย เช่นพระพรหมเอราวัณที่มีความเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยวต่างประเทศต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร อาจต้องหายไปจากจุดท่องเที่ยวของคนต่างชาติ นักท่องเที่ยวอาจไม่ได้เชื่อถือเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่สนใจเป็นเรื่องวัฒนธรรมของคนไทย เช่นความเชื่อล็อกกุญแจคู่รักของเกาหลี จะมีกี่คนที่เชื่อว่าแค่ล็อกกุญแจคู่รัก จะทำให้สมหวังในเรื่องความรัก แต่ความเชื่อเหล่านี้สามารถสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศได้ ความเชื่อที่กลายเป็นวัฒนธรรมของไทยก็เช่นกัน ทำไมต้องไปด้อยค่าว่าเป็นเรื่องงมงาย สุ่มเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ เพียงเพราะการมีมุมมองด้านเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องที่ใกล้เคียง เพื่อให้เข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่น เรื่องการสักยันต์ลายไทยโบราณ ที่มีความเชื่อว่ามีพุทธคุณมหาอุด คงกระพัน เสริมดวง ที่ก่อนหน้านี้มีคนออกมาต่อต้านว่าเป็นสิ่งงมงาย ทำให้คนที่สักยันต์ลายไทยโบราณ ถูกคนอื่นมองดูเป็นคนโง่ หลงเชื่อเรื่องงมงาย จนกลายเป็นกระแสต่อต้านขึ้นมา ต่อมามีผู้ออกมาติติงเพื่อให้สติ ให้คนผู้นั้นมีความรู้เพิ่มขึ้น คนผู้นั้นจึงได้เลิกกระทำสิ่งนี้ไป สิ่งที่ผู้ออกมาติติงได้แสดงไว้คือ เป็นคนรุ่นใหม่ต้องฉลาด ต้องมองในทุกมิติให้รอบด้าน ความเชื่อสืบที่ต่อกันมา เราคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย เราไม่เชื่อไม่สนใจก็เป็นเรื่องของเรา ความเชื่อที่สืบต่อกันมา ในอีกมิติหนึ่ง มันคือวัฒนธรรมโบราณ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประเภทหนึ่ง ที่มีมูลค่าและสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้ วัฒนธรรมไม่สามารถสร้างขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น ต้องใช้เวลาสะสมจนกลายเป็นวัฒนธรรม เราไปด้อยค่าสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมให้เสียหาย ทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร มีประโยชน์ยังไง สรุปการกระทำของเราแบบนี้ เป็นคนที่ฉลาดหรือคนเขลา